ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี ครอบครัวแก้วนุชประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่เจริญศรีครูเกียะแก้วนุชแม่บุญธรรมนายกสมาคมจักรยานยนต์รับจ้างสมุทรปราการที่เมรุวัดนิยมยาตราตำบลคลองนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครอบครัวแก้วนุชประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่เจริญศรีครูเกียะแก้วนุชแม่บุญธรรมนายวันชาติแก้วนุชโดยมีสจไพศาลระกาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อเขตสามเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจารณ์ธรรมคุณหลวงพ่อชาญวัดนิยมยาตราประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลพร้อมด้วยครอบครัวแก้วนุชครอบครัวอริยกุลครอบครัวครุเมธากรครอบครัวภัทรกุลและคุณสังวานพรหมร่วมทอดผ้าไตรที่หนึ่งนายคเนศกมลพันธ์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการทอดผ้าไตรที่สองกำนันอมราพรหมศรีผู้ใหญ่กนิษฐ์นันบุญมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลคลองนิยมยาตราสารวัตรกำนันนิรุตบุญฉิมสอบตธนกรกลิ่นสุคนสทเผชิญกลิ่นสุคนร่วมทอดผ้าไตรที่สามนายเดชาพรหมศรีรองนายกอบตคลองนิยมยาตรานางพนิษฐ์นาถบุญมีรองนายกเทศมนตรีตำบลพิมพาร่วมทอดผ้าไตรที่สี่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประธานสมาชิกกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนหมู่สามตำบลคลองนิยมยาตราตลอดจนคณะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนบางบ่อโรงเรียนนิยมยาตราและญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวแก้วนุชเข้าร่วมพิธีคุณแม่เจริญศรีครูเกียแก้วนุชเป็นผู้มีจิตใจที่งดงามมีความเมตตาต่อเด็กเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้มีความคิดอยากให้เด็กได้เรียนรู้ก่อนเข้าเรียนในระดับชั้นประถมจึงจัดหาเก้าอี้และทำการสอนโดยไม่เอาเงินเป็นที่ตั้งใครใช้ค่าสอนเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอให้ได้สอนหรือเด็กบางคนไม่มีเงินก็จับเข้ามาเรียนจนคนทั่วไปเรียกติดปากว่าครูเกียคุณแม่เจริญศรีครูเกียแก้วนุชเป็นบุตรของนายโสพลนางละเอียดแก้วนุชเกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ สาม ตำบลคลองนิยมยาตรา มีพี่น้องเป็นสตรีทั้งหมด สี่ คน และมีพี่น้องชายต่างบิดามารดาอีกหนึ่งคน รวมพี่น้องทั้งหมด ห้า คน คุณแม่เจริญศรีครูเกียมีบุตรบุญธรรมหนึ่งคนคือนายวันชาติโต้งแก้วนุชซึ่งตอนนี้นายวันชาติเป็นคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพนายกสมาคมจักรยานยนต์รับจ้างสมุทรปราการบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ปราการนิวอุปนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการคุณแม่เจริญศรีครูเกียใช้ชีวิตที่เรียบง่ายระยะหลังมีอายุมากระบบการมองเห็นเริ่มฝ้าฟางต่อมาดวงตามองไม่เห็นจึงต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากซึ่งต้องมีหลานเหลนและหลานสะใภ้มาช่วยดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวอย่างใกล้ชิดต่อมาคุณแม่เจริญศรี ครูเกี๊ยะล้มป่วยลงหลานๆจึงนำตัวส่งที่โรงพยาบาลบางบ่อแต่แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา หกนาฬิกาคุณแม่เจริญศรีครูเกี๊ยะที่ทุกคนเรียกกันได้สิ้นลมอย่างสงบณโรงพยาบาลบางบ่อด้วยสิริอายุ เก้าสิบหก ปีการจากไปของคุณแม่เจริญศรีครูเกี๊ยะในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ครอบครัวแก้วนุชและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.